อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีสูบน้ำของโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะฮะ อ่าของกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่าของอ่าอบต ดอนกลอยนะฮะ อ่าตำบลพิบูลรักษ์ซึ่ง อ่า จะทำการสูบน้ำจากห้วยหลวงนะครับ เพื่อส่งไปยังพื้นที่ชลประทานด้านบนนะฮะซึ่ง อ่าความยาวของท่อที่เราเห็นนะประมาณ สองพัน เมตรนะฮะ แล้วท่ออาจจะยาวประมาณสอง สองกิโลนะเพื่อที่จะกระจายน้ำใน พื้นที่การเกษตรของบ้านว่านใหญ่นะครับ แล้วก็บ้านใกล้เคียงนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็นการ เป็นความร่วมมือของกรมทรัพยากรน้ำกับ อบตและกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ มีการบริหารจัดการ การใช้น้ำ มีการช่วยกันจ่ายค่าไฟฟ้าในการสูบน้ำ แล้วก็จะมีการเก็บค่าบริการในการสูบน้ำแล้วก็จะมีการ จัดคิวในการสูบน้ำแล้วก็จะมี จุด สำหรับที่จะมีท่อแยกไปสู่ แท้งเก็บน้ำในพื้นที่ที่ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าในปีนี้นะห้วยหลวงค่อนข้างจะ ยังมีน้ำอยู่นะพอสมควรที่จะพอที่จะเลี้ยงข้าวในฤดูแล้งได้โดยเฉพาะนาปรังนะครับ แต่ถ้ามีการทำนาปรังมากขึ้นนะหรือ มีปริมาณน้ำฝนที่น้อยกว่านี้ปริมาณน้ำในห้วยหลวงน้อยลงไปกว่านี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับอันนี้คือการใช้ประโยชน์จากห้วยหลวง ในหลายๆด้านที่เราเห็นนะครับก็คือทั้งเรื่องของการประมงนะครับการเกษตรการใช้น้ำเพื่อการผลิตไฟฟ้าที่เราไปดูอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงแล้วก็ไปดูต้นน้ำมา จุดนี้ก็คือ บริเวณนี้นะ ในห้วยหลวงจะมีสถานีสูบน้ำแบบนี้ หลายจุดนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนโครงการนำร่องเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับ การพัฒนาโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าซึ่งจะมีโครงการขนาดใหญ่ตามมาซึ่งตอนนี้ก็ยัง ยังยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่ายังต้องมีขั้นตอนอีกมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอย่างที่ผมกล่าวเรียนไปแล้วก็คือ เรื่องของการ ระบบนิเวศนะพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะ เอาแต่น้ำอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มองเรื่องระบบนิเวศนะถ้าจะมีการพัฒนาขนาดนั้นเนี่ยความจำเป็นจะต้อง ขุดลอกนะทำให้ห้วยหลวงมันกว้างขึ้นมีการเสริมคันดินสองฝั่ง ป่าทามก็จะหายไปหมดแล้วก็จะต้องมีการสร้างฝายเป็นช่วงๆช่วงๆซึ่งฝายนั้นน่ะอาจจะเป็นฝายที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการ ขวางกั้นการไหลของน้ำถ้าเกิดกรณีที่มีอุทกภัยซึ่งมันจะทำให้ปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้นมากกว่านี้นะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงการออกแบบโครงการที่ต้องคำนึงถึงทั้งเรื่องของ การเตรียมความพร้อมการรองการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้วยซึ่งเราคาดเดาไม่ได้นะครับว่าถ้าเกิดปีใดฝน มากๆน้ำท่วมนะการระบายน้ำมีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้ความรุนแรงของอุทกภัยมีมากขึ้นนะแต่ถ้าปีใดฝนแล้งนะ ถึงเราจะมีฝายมีสถานีสูบน้ำมากมายแค่ไหนแต่เราก็ไม่มีน้ำที่จะเอาขึ้นมาได้นี่คือสิ่งที่เราต้องปรับตัวเพราะฉะนั้นการปรับตัวที่สำคัญคือว่าเกษตรกรจะสามารถที่จะพึ่งพาแหล่งน้ำของตัวเองได้อย่างไรในระดับไร่นารวมถึงการปรับแผนการผลิตหรือกิจกรรมการผลิตที่มันสอดคล้องกับ สภาพที่มันเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องการใช้น้ำครับหัวจ่ายน้ำนี้ก็จะสามารถที่จะปล่อยน้ำเข้าไปยังแปลงเพาะปลูกได้แล้วก็ อาจจะไม่ไม่ได้มีทุกแปลงแต่หมายความว่าถ้าน้ำล้นจากแปลงหนึ่งก็จะมีการปล่อยนะ เซาะร่องคันนาให้สามารถที่จะ กระจายน้ำไปได้ทั่วนะฮะบางบางจุดที่มันไกลกว่านี้นะเพื่อที่จะเพิ่มแรงดันของน้ำก็จะมี ถังนะ ซีเมนต์ขนาดใหญ่นะฮะเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้แล้วก็ค่อยปล่อยออกไปนะซึ่งก็จะอยู่ในบริเวณปลายปลายของ ท่อส่งนะฮะ อ่านั่นก็คือจะช่วยช่วยทำให้เกษตรกรหรือชาวบ้านมีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งนะสามารถที่จะทำนาปรังได้ทำปลูกพืชเศรษฐกิจหลายๆชนิดได้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในห้วยหลวงเป็นสำคัญนะฮะ เราจะเห็นว่าการใช้น้ำของเกษตรกรในภาคอีสานก็ยังถือว่าเป็นการใช้น้ำที่ เป็นระบบชลประทานผิวดินนะแบบที่ปล่อย ให้ซึมลงไปในดินแล้วขังน้ำไว้ในแปลงซึ่งเป็นการใช้น้ำที่ค่อนข้างจะใช้น้ำมากนะเป็นใช้น้ำที่ไม่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนักนะ จริงๆแล้วอาจจะต้องมี การจัดการที่เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ระบบนั้นสมบูรณ์ก็คือเช่น มีสระเก็บน้ำไว้ประจำไร่นานะเพื่อเพื่อที่จะ control น้ำว่าจะควรจะใช้ในช่วงไหนรวมทั้ง พูดถึงเรื่อง ระบบชลประทานแบบที่ประหยัดน้ำมากกว่านี้นะซึ่งมันก็ต้องสัมพันธ์กับชนิดของพืชที่ปลูกรวมทั้ง การปรับปรุงสภาพของ ระบบการให้น้ำในไร่นาด้วยซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญในการที่จะ ดูว่าเราจะมีความพร้อมในการรองรับกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมากน้อยแค่ไหนนะอยู่ที่ระดับของเกษตรกรด้วยเหมือนกันครับ